นะคะแต่ที่แน่ๆมันก็ยังมีประเด็นควันหลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของข้อถกเถียงกันที่ว่าการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจในชั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
14 มันเป็นยังไงมันดูลึกลับเหลือเกินนะคะเอกสารที่ไม่สามารถเปิดเผยในต่อสาธารณชนได้ที่หลายๆฝ่ายก็ถามถึงนะคะเรื่องของเอกสารการรับรองนะคะเรื่องของใบทะเบียนเวชระเบียนแพทย์อะไรแบบนี้นะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เลยต้องออกมาชี้แจงประเด็นเรื่องของคุณทักษิณที่ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจชั้น
ค่ะ อืม อืม
14 เข้าไปชี้แจงต่อกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรนะคะยืนยันบอกว่านี่มันเป็นการขังเดี่ยวแล้วก็ยกกรณีว่าคุณทักษิณเองเนี่ยเคยถูกปองร้ายด้วยพร้อมระบุว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาส่งเอกสารเรื่องของค่ารักษาให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้มีการให้เวชระเบียนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังยืนยันค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายทุกอย่างเลยนะคะโดยเรื่องนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะบรรยากาศในการประชุมกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศและสภาผู้แทนราษฎรนะคะโดยกรรมาธิการนี้มีนายรังสิมันต์โรมเป็นประธานการประชุมค่ะก็จะพิจารณากรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมายังประเทศไทยเข้าพักรักษาตัวชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจค่ะโดยเรื่องนี้ทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะวันนี้ได้มีการเข้าชี้แจงต่อกรรมาธิการด้วยตนเองค่ะก็ย้ำว่าตนนั้นเข้ามาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมหลังจากที่นายทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วจึงต้องให้ความเป็นธรรมด้วยแต่เหตุที่ต้องมาชี้แจงเพราะเหมือนว่ากรรมการชุดนี้ค่ะกรรมาธิการชุดนี้ค่ะไปด้อยค่ากรมราชทัณฑ์โดยไม่มีโอกาสได้ชี้แจงและเลือกถ้อยคำบางประเด็นมาโจมตีทั้งนี้ยืนยันว่ากรมราชทัณฑ์ปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งได้แบ่งเกรดของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตามการใช้ศักยภาพซึ่งต้องขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยที่ต้องเข้ารักษานะคะจากนั้นค่ะพันตำรวจเอกทวีก็ได้ส่งเอกสารลับให้กับนายรังสิมันต์โรมด้วยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการให้ดูก่อนที่จะชี้แจงว่าห้องที่คุณทักษิณอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ห้องพิเศษเลยนะและที่ต้องไปอยู่ห้องขังเดี่ยวแยกเดี่ยวเนี่ยเนื่องจากตัวคุณทักษิณเองเคยถูกปองร้ายและการให้อยู่ห้องควบคุมพิเศษอันนี้ก็เป็นดุลยพินิจของผบ.ตร.และโรงพยาบาลตำรวจด้วยค่ะ
ค่ะคือการกระทำดังกล่าวนี้ก็มีที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องมีการแยกขังเดี่ยวนะคะ ทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็ให้สัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ไปเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร คือท่านบอกว่า ขั้นตอนการส่งตัวของคุณทักษิณในขณะนั้นตอนที่ส่งไปที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็รับทราบตามเอกสาร ถ้าเกิดว่าย้อนไปดูหลักฐาน ทางกรมราชทัณฑ์เองก็ได้รับแจ้งจาก สื่อมวลชนว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาที่ประเทศไทยในวันที่ 10 สิงหาคม 2566 ถ้าย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็เลยตั้งเรื่องประสานไปยังศาลที่เป็นต้นเรื่อง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยพิจารณาแล้ว กรมราชทัณฑ์ก็ปฏิบัติโดยชอบด้วยระเบียบของกฎหมายทุกอย่าง รวมไปถึงวิธีการปฏิบัติ หากมีใครเห็นต่างกว่านั้นก็ต้องมีหลักฐานไปหักล้าง ส่วนกรณีที่มีข้อสงสัยว่ามีเวชระเบียนจริงหรือไม่ พันตำรวจเอกทวีท่านก็บอกว่าเวชระเบียนน่ะมีอยู่จริง รวมถึงมีแม้กระทั่งใบรับรองแพทย์ด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ผมยืนยันว่าเขาใช้ห้องควบคุมหรือห้องรักษาพิเศษที่เป็นเรื่องสถานที่รักษาเขาจัดให้ ซึ่งเป็นสิทธิ์ของโรงพยาบาลจะทำ
เรื่องเวชระเบียนเนี่ยสรุปให้ปปชไม่ได้ถูกไหมคะ
เราเวชระเบียนอยู่ที่กับโรงพยาบาลนะฮะได้3ของโรงพยาบาลว่าตัวเวชระเบียนเนี่ย ในกฎหมายสุขภาพแห่งชาติมาตรา 7เนี่ย จะต้องเป็นกฎหมายที่แข็งมากนะก็ต้องถามผู้ป่วย ว่าจะให้ไหมแต่โรงพยาบาลเนี่ยได้ยืนยันว่าได้ให้ค่ารักษาพยาบาล ตลอดที่อยู่ซึ่งในค่ารักษาพยาบาลมันก็จะมีว่า จะเป็นค่าที่พักค่ารักษาพยาบาลมันอาจจะดีกว่าเวชระเบียนอีกว่าท่านป่วยจริงนะครับ
มันก็เลยมีการสงสัยว่าสรุปว่ามันมีเวชระเบียนจริงไหมกับการรักษาคุณทักษิณนะคะ
เวชระเบียนมีจริงคือในฐานะที่ผมต้องครบ120วันผมต้องรับรู้ไงแล้วก็ ที่เห็นนะฮะแล้วก็มีใบแพทย์ใบอะไรด้วย นะครับ
สำหรับผู้ที่ไปเยี่ยมนะคะ ก็ยืนยันว่ามีรายชื่อทั้งหมดเลย หากจะดูก็สามารถให้ดูได้ แต่ยืนยันค่ะว่าห้องนี้เป็นห้องควบคุมพิเศษและห้องรักษา และส่วนตัวของคุณทวีเองก็ไม่เคยเดินทางไปพบนายทักษิณขณะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ด้วยขณะเดียวกันค่ะก็มีข้อมูลจากทางฝั่งผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นแพทย์ได้ให้ความเห็นค่ะว่ากรณีของคุณทักษิณเนี่ยเข้าหลักเกณฑ์ผู้สูงอายุทั้งหมดและเหลือโทษไม่มากแล้ว รวมถึงผู้แทนอัยการสูงสุดที่ระบุว่าการพิจารณาเข้าหลักเกณฑ์ผู้สูงอายุ และการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจถือเป็นการจำคุกส่วนเรื่องการรักษาพันตำรวจเอกทวีชี้แจงว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับนายแพทย์ใหญ่ และได้รับการชี้แจงว่าเอกสารที่ส่งให้ปปช.นั้นเหลือเพียงแค่ตัวเวชทะเบียนค่ะ เนื่องจากเป็นสิทธิ์ตามพรบสุขภาพแห่งชาตินั่นเองค่ะทางด้านของกรรมาธิการเองนะคะ หลังจากที่ได้รับคำชี้แจงไปในวันนี้นะคะ ตัวคุณโรมเองก็ยืนยันบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เตรียมจะเดินทางไปที่ โรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะประชุมร่วมกับแพทย์ของโรงพยาบาล แล้วก็เดี๋ยวจะไปขอดูชั้น 14 เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าถึงสิ่งที่พิจารณาอยู่ให้สิ้นสงสัยกันไป
วันนี้จากที่นั่งประชุมกันไปนั่งคุยกันไปก็ถือว่าเคลียร์ประเด็นได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะทีนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการลงพื้นที่ไปดูกันอีกรอบหนึ่งได้ฟังแบบนี้แล้วก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องแยกขังออกมาแบบนี้แล้วทุกอย่างก็มีเวชระเบียนมีใบรับรองแพทย์มีหลักฐานที่เป็นการรักษาคนไข้แบบคนทั่วไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ